ศล มีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นผล มีอยู่สามอย่าง การถึงทั่วมีประการต่างๆซึ่งโทษแห่งการงานอันเป็นไปทางวาจาอันประกอบด้วยเจตนาอันเป็นอกุศลมีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลมีอยู่สี่อย่าง การถึงทั่วมีประการต่างๆซึ่งโทษแห่งการงานอันเป็นไปทางใจอันประกอบด้วยเจตนาอันเป็นอกุศล มีทุกข์เป็นกำไรมีทุกข์เป็นผลมีอยู่สามอย่าง ต่อจากนี้ทรงจำแนกรายละเอียดของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมฝ่ายอกุศลที่ยกไว้เป็นหัวข้อข้างต้นนั้นทุกอย่างทุกประการ แล้วก็ทรงแจกรายละเอียดของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมฝ่ายกุศล โดยทำนองเดียวกันกับฝ่ายอกุศลทุกอย่างทุกประการ อันเป็นการแสดงให้เห็นว่าทรงรู้แจ้งพร้อมเฉพาะซึ่งกรรมทั้งฝ่ายอกุศลและฝ่ายกุศลจริงๆอย่างเพียงพอที่จะกล่าวถึงความสิ้นแห่งกรรมและการกระทำที่สุดแห่งความทุกข์ดังที่ได้ทรงปรารภไว้ข้างต้นนั้น สิ่งที่ไม่ต้องทรงรักษาอีกต่อไป ภิกษุทั้งหลายธรรมสี่อย่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตถาคตไม่ต้องสำรวมรักษาด้วยเจตนางดเว้นอีกต่อไป สี่อย่างเหล่าไหนเล่า 1. ภิกษุทั้งหลายตถาคตมีมารยาททางกายบริสุทธิ์สะอาดกายทุจริตที่ตถาคตต้องรักษาคือปิดบังว่าใครๆอื่นอย่าล่วงรู้ถึงกายทุจริตข้อนี้ของเราดังนี้ย่อมไม่มีแก่ตถาคต 2. ภิกษุทั้งหลายตถาคตมีมารยาททางวาจาบริสุทธิ์สะอาดวจีทุจริตที่ตถาคตต้องรักษาว่า ใครๆอื่นอย่าล่วงรู้ถึงวจีทุจริตข้อนี้ของเราดังนี้ย่อมไม่มีแก่ตถาคต 3. ภิกษุทั้งหลายตถาคตมีมารยาททางใจบริสุทธิ์สะอาดมโนทุจริตที่ตถาคตต้องรักษาว่าใครๆอื่นอย่าล่วงรู้ถึงมโนทุจริตข้อนี้ของเรา ดังนี้ย่อมไม่มีแก่ตถาคต 4. ภิกษุทั้งหลายตถาคตมีการเลี้ยงชีพบริสุทธิ์สะอาดมิจฉาชีพที่ตถาคตต้องรักษาว่าใครๆอื่นอย่าล่วงรู้ถึงมิจฉาชีพข้อนี้ของเราดังนี้ย่อมไม่มีแก่ตถาคตเลย ทรงฉลาดในเรื่องซึ่งพ้นวิสัยโลก ภิกษุทั้งหลายเราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยูฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ทั้งโลกนี้และโลกอื่นตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วทั้งที่ที่มารไปไม่ถึงและที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงลงแล้ว ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ทรงทราบทรงเปิดเผยแต่ไม่ทรงติดซึ่งโลกธรรม ภิกษุทั้งหลายโลกธรรมมีอยู่ในโลกตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกษุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นโลกธรรมในโลก ภิกษุทั้งหลายรูปเป็นโลกธรรมในโลก ตถาคตย่อมตรัสรู้ย่อมรู้พร้อมเฉพาะซึ่งรูปอันเป็นโลกธรรมนั้น ครั้นตรัสรู้แล้วรู้พร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมตั้งขึ้นไว้ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำ ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนแม้เราตถาคตบอกแสดงบัญญัติตั้งขึ้นไว้เปิดเผยจำแนกแจกแจงทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ เขาก็ยังไม่รู้ไม่เห็น ภิกษุทั้งหลายกับบุคคลที่เป็นพาลเป็นปุถุชนคนมืดคนไม่มีจักษุคนไม่รู้ไม่เห็นเช่นนี้เราจะกระทำอะไรกับเขาได้ ในกรณีแห่งเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ได้ตรัสไว้ด้วยถ้อยคำที่มีหลักเกณฑ์ในการตรัสอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งรูปที่กล่าวแล้วนั้นทุกประการ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนดอกอุบลหรือดอกปทุมหรือดอกบัวบุญทริกก็ดีเกิดแล้วเจริญแล้วในน้ำพ้นจากน้ำแล้วดำรงอยู่ได้โดยไม่เปื้อนน้ำฉันใด ภิกษุทั้งหลายตถาคตก็ฉันนั้นเหมือนกันเกิดแล้วเจริญแล้วในโลกครอบงำโลกแล้วอยู่อย่างไม่แปดเปื้อนด้วยโลก ทรงทราบทิฏฐิวัตถุที่ลึกซึ้ง ทิฏฐิ62ภิกษุทั้งหลายมีธรรมที่ลึกที่สัตว์อื่นเห็นได้ยากยากที่สัตว์อื่นจะรู้ตามเป็นธรรมเงียบสงบประณีตไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึก เป็นของละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิตวิสัยซึ่งเราตถาคตได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง เป็นคุณวุฒิเครื่องนำไปสรรเสริญของผู้ที่เมื่อจะพูดสรรเสริญเราตถาคตให้ถูกต้องตรงตามที่เป็นจริง ภิกษุทั้งหลายธรรมเหล่านั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ละถึงสมณะหรือพราหมณ์บางพวกในโลกนี้ ต่างก็บัญญัติ 1. เพราะระลึกชาติของตนเองได้หลายแสนชาติ จึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงทุกอย่าง 2. เพราะระลึกชาติของตนเองได้10สังวัตกัปวิวัตกัปเป็นอย่างสูง จึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงทุกอย่าง 3. เพราะระลึกชาติของตนเองได้40สังวัตกัปวิวัตกัปเป็นอย่างสูง จึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงทุกอย่าง 4. เพราะอาศัยความตริตรึกเสมอด้วยคเนเอา จึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงทุกอย่าง สี่อย่างข้างบนนี้เป็นพวกสัสตวาทเที่ยงทุกอย่าง 5. เพราะระลึกได้เพียงชาติที่ตนเคยจุติไปจากหัวหน้าจึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงแต่บางอย่าง 6. เพราะระลึกได้เพียงชาติที่เคยเป็นพวกเทพคิทาปะโทสิกะ จึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงแต่บางอย่าง 7. เพราะระลึกได้เพียงชาติที่ตนเคยเป็นพวกเทพมโนปโทสิกาจึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงแต่บางอย่าง 8. เพราะอาศัยความตริตรึกอยู่เสมอแล้วคเนเอาจึงบัญญัติตนและโลกว่าเที่ยงแต่บางอย่าง สี่อย่างข้างบนนี้เป็นพวกเอกัจจะสัสตวาทเที่ยงบางอย่าง 9. เพราะอาศัยความเพียรบางอย่างบรรลุเจโตสมาธิทำความมั่นใจแล้วบัญญัติตนและโลกว่ามีที่สุด 10. เพราะอาศัยความเพียรบางอย่างบรรลุเจโตสมาธิทำความมั่นใจแล้วบัญญัติตนและโลกว่าไม่มีที่สุด 11. เพราะอาศัยความเพียรบางอย่างบรรลุเจโตสมาธิทำความมั่นใจแล้วบัญญัติตนและโลกว่ามีที่สุดบางด้านไม่มีบางด้าน 12. เพราะอาศัยความหลงไหลของตนเองแล้วบัญญัติสายวาจาว่า โลกมีที่สุดก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่เชิง สี่อย่างข้างบนนี้เป็นพวกอันตานันติกะวาทเกี่ยวด้วยมีที่สุดและไม่มีที่สุด 13เพราะกลัวมุสาวาทจึงส่ายวาจาพูดคำที่ไม่ตายตัวแล้วบัญญัติว่าข้าพเจ้าเห็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นต้นเกี่ยวด้วยกุศลและอกุศล 14เพราะกลัวอุปาทานจึงส่ายวาจาพูดคำที่ไม่ตายตัวแล้วบัญญัติว่า ข้าพเจ้าเห็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นต้นเกี่ยวด้วยกุศลอกุศล 15เพราะกลัวการถูกซักไซ้จึงส่ายวาจาพูดคำที่ไม่ตายตัวแล้วบัญญัติว่า ข้าพเจ้าเห็นอย่างนั้นก็ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นต้นเกี่ยวด้วยกุศลอกุศล 16เพราะความหลงไหลฟั่นเฟือนในใจเองจึงส่ายวาจาไม่ให้ตายตัวเกี่ยวกับโลกิยทิฏฐิเช่นโลกหน้ามีละถึงผลกรรมมีเป็นต้น สี่อย่างข้างบนนี้เป็นพวกอมราวิเขปิกวาทพูดไม่ให้ตายตัว 17เพราะระลึกได้เพียงชาติที่ตนเคยเป็นอสัญญีสัตว์แล้วต้องจุติเพราะสัญญาเกิดขึ้นจึงบัญญัติตนและโลกว่าเกิดเองลอยๆ 18เพราะอาศัยการตริตรึกอยู่เสมอแล้วคะเนเอาจึงบัญญัติตนและโลกว่าเกิดเองลอยๆสองอย่างข้างบนนี้เป็นพวกอธิจจสมุปันนิกวาทเกิดเองลอยๆ ทั้งห้าหมวดมีรวมทั้งหมด18ทิฏฐิข้างบนนี้จะเป็นพวกปรารภขันธ์ในอดีตกาล 19บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 20บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่ไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 21บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีรูปและไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 22บัญญัติอัตตาว่า อัตตาที่มีรูปก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 23บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 24บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่ไม่มีที่สุดเป็นอัตตาที่ไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 25บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดและที่ไม่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 26บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 27บัญญัติอัตตาว่าอัตตามีสัญญาเดียวกันเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 28บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีสัญญาต่างกันเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 29บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีสัญญาน้อยเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 30บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีสัญญามากไม่มีประมาณเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 31บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีสุขอย่างเดียวเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 32บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีทุกอย่างเดียวเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 33บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีทั้งสุขและทุกข์เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา 34บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญา16อย่างข้างบนนี้เป็นพวกสัญญีวาสมีสัญญา 35บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 36บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่ไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 37บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีรูปและไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 38บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีรูปก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 39บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 40บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่ไม่มีที่สุด เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 41บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดและไม่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา 42บัญญัติอัตตาว่าอัตตาที่มีที่สุดก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะไม่มีสัญญา สี่อย่างข้างบนนี้เป็นพวกอสัญญีวาสไม่มีสัญญา 43ละถึงอัตตาที่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 44อัตตาที่ไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 45อัตตาที่มีรูปและไม่มีรูปเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 46อัตตาที่มีรูปก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 47อัตตาที่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 48อัตตาที่ไม่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 49อัตตาที่มีที่สุดและไม่มีที่สุดเป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ 50อัตตาที่มีที่สุดก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่เป็นอัตตาไม่มีโรคหลังจากตายแล้วเป็นสัตวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีก็มิใช่ แปดอย่างข้างบนนี้เป็นพวกเนวสัญญีนาสัญญีวาสมีสัญญาก็ไม่เชิง 51บัญญัติว่าอัตตาแห่งกายที่เกิดด้วยมหาภูตรูปตายแล้วขาดสูญ 52บัญญัติว่าอัตตาแห่งกายทิพย์พวกกามาวจรตายแล้วขาดสูญ 53บัญญัติว่าอัตตากายทิพย์พวกสำเร็จด้วยจิตคิดตายแล้วขาดสูญ 54บัญญัติว่าอัตตาแห่งสัตว์พวกอากาสานัญจายตนะตายแล้วขาดสูญ 55บัญญัติว่าอัตตาแห่งสัตว์พวกวิญญาณัญจายตนะตายแล้วขาดสูญ 56บัญญัติว่าอัตตาแห่งสัตว์พวกอากินจัญญายตนะตายแล้วขาดสูญ 57บัญญัติว่าอัตตาแห่งสัตว์พวกเนวสัญญานาสัญญายตนะตายแล้วขาดสูญ เจ็ดอย่างข้างบนนี้เป็นพวกอุเฉทวาสตายแล้วสูญ 58บัญญัติว่าอัตตาที่อิ่มเอิบด้วยกามคุณห้าเป็นอัตตาที่ถึงปรมนิพพานในปัจจุบัน 59บัญญัติว่าอัตตาที่เข้าถึงปฐมฌานเป็นอัตตาที่ถึงปรมานิพพานในปัจจุบัน 60บัญญัติว่าอัตตาที่เข้าถึงทุติยฌานเป็นอัตตาที่ถึงปรมานิพพานในปัจจุบัน 61บัญญัติว่าอัตตาที่เข้าถึงตติยฌานเป็นอัตตาที่ถึงปรมานิพพานในปัจจุบัน 62บัญญัติว่าอัตตาที่เข้าถึงจตุตถฌานเป็นอัตตาที่ถึงปรมานิพพานในปัจจุบัน ห้าอย่างข้างบนนี้เป็นพวกที่จะทำมนิพพานวาสนิพพานในปัจจุบัน ทั้งห้าหมวดมีรวมทั้งหมดอีก44ทิฏฐิข้างบนนี้เป็นพวกปรารภขันธ์ในอนาคตการ ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ก็ดีเหล่าใดกำหนดขันธ์ส่วนอดีตก็ดีส่วนอนาคตก็ดีหรือทั้งอดีตอนาคตก็ดีมีความเห็นดิ่งเป็นส่วนหนึ่งแล้วกล่าวคำแสดงทิฏฐิต่างๆประการทั้งหมดทุกเหล่าย่อมกล่าวเพราะอาศัยวัตถุใดวัตถุหนึ่งในวัตถุ62อย่างนี้ไม่นอกจากนี้ไปได้เลย เขาเหล่านั้นถูกวัตถุ62อย่างนี้ครอบทับทำให้เป็นเหมือนปลาติดอยู่ในอวนถูกแวดล้อมให้อยู่ได้เฉพาะภายในวงนี้ เมื่อผุดก็ผุดได้ในวงนี้เช่นเดียวกับนายประมงหรือลูกมือนายประมงผู้ฉลาดทอดครอบห่วงน้ำน้อยทั้งหมดด้วยอวนโดยตั้งใจว่า สัตว์ตัวใหญ่ทุกๆตัวในห่วงน้ำนี้ เราจะทำให้อยู่ภายในอวนทุกตัวฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายเราตถาคตรู้ชัดวัตถุ62อย่างนี้ชัดเจนแล้วมันเป็นฐานที่ตั้งของทิฏฐิซึ่งเมื่อใครจับไว้ถือไว้อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วย่อมมีคติมีภพเบื้องหน้าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ตถาคตรู้เห็นเหตุนั้นชัดเจนยิ่งกว่าชัด เพราะรู้ชัดจึงไม่ยึดมั่นเพราะไม่ยึดมั่นย่อมสงบเยือกเย็นในภายในเฉพาะตน เพราะเป็นผู้รู้แจ้งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ความเป็นสิ่งยั่วใจความต่ำทรามและอุบายเครื่องหลุดพ้นไปได้แห่งเวทนาทั้งหลาย ตถาคตจึงเป็นผู้หลุดพ้นไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน